ติดตั้งกันเป็นคันที่ สิบ แล้วนะสำหรับชุดเซ็นเซอร์เท้าเตะ Isuzu Mu X สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ตัวที่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วสามารถติดตั้งได้เลยจ้า เหมือนเดิมนะคะ หากรถล็อกอยู่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ขอเพียงแค่ตัวรีโมทอยู่ใกล้รถนะ ถือของมาหนักๆนะคะ ไม่ต้องวางเพื่อคลายล็อกรถก่อน แล้วเปิดฝาท้ายถึงจะขนของขึ้นไป เราสามารถใช้เซ็นเซอร์เท้าเตะในการเปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานรถมากขึ้น ส่วนระบบเดิมๆของตัวรถก็ยังคงสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดที่ตัว ฝาท้ายหรือว่าที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ และเขายังมีระบบความปลอดภัยหากรถล็อกอยู่แต่รีโมทไม่ได้อยู่ใกล้รถนะคะ จะไม่สามารถใช้งานชุดเซ็นเซอร์เท้าเตะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนกับการที่รีโมทอยู่ไกลรถเราก็ไม่สามารถใช้งานปุ่มบนฝาท้ายได้เช่นเดียวกัน หรือในขณะที่รถสตาร์ทอยู่ก็ไม่สามารถใช้งานชุดเซ็นเซอร์เท้าเตะได้เช่นเดียวกัน เหมือนกับระบบความปลอดภัยที่มากับตัวรถก็คือไม่สามารถกดเปิดที่บริเวณประตูท้ายได้ขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าความปลอดภัยจะน้อยลง จะมีใครมาเตะฝาท้ายในการเปิดขโมยของ หรือว่าฝาท้ายจะเปิดเองตอนรถวิ่งนะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอนจ้า อยากได้ฟังก์ชันดีๆช่วยการใช้งานรถดีขึ้นก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ